เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับ ว่าถ้าเราสามารถเคลียร์งานทุกอย่างได้หมดจดเลย โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มมันจะดีแค่ไหน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีสุดล้ำที่อาจจะปลดล็อกศักยภาพการทำงานของเราไปอีกขั้น แต่มันก็มาพร้อมกับคำถามที่แบบน่าขนลุกเกี่ยวกับตัวตนของเราเหมือนกัน เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ แบบว่าประชุมสำคัญสองงาน ดันมาจัดเวลาเดียวกันเป๊ะ หรือมีdeadline ด่วนจี๋เข้ามาตอนที่เรากำลังหัวหมุนกับอีกโปรเจกต์หนึ่งอยู่เนี่ย โอ้โห มันเป็นความรู้สึกอึดอัดที่คนทำงานน่าจะเข้าใจดีเลยใช่ไหมครับ อยากจะแยกร่างได้จริง ๆ เลย แต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะบอกเราว่า เฮ้ย สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันเป็นไปได้แล้วนะ แต่แน่นอนครับ พลังที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับคำถามใหญ่ ๆ เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์และความเป็นส่วนตัว ที่เราต้องรีบหาคำตอบกันตั้งแต่วันนี้เลย เอาล่ะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับว่า ถ้าเรามีสตันแมนดิจิตอลเป็นเหมือนเงาของเราในโลกการทำงาน มันจะเป็นยังไง ครับ นี่แหละครับ เจ้าสิ่งที่เรียกว่า ฝาแฝดดิจิตอลของพนักงาน หรือ Employee Digital Twin พูดง่ายๆก็คือมันเป็นร่างโคลนดิจิตอลของเราที่สร้างจากซอฟต์แวร์เลยนะครับ หน้าที่ของมันก็คือไปทำอะไรแทนเราในโลกออนไลน์นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าประชุม หรือจัดการงานจุกจิกต่างๆ คือเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมีชื่อจริง ๆ ว่า MyPersonas ของบริษัท Ignite Tech ซึ่งบอกเลยว่าสร้างเสียงฮือฮาแบบสุดๆ ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาเลย แล้วคำถามคือมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือมันใช้ข้อมูลที่แบบเป็นส่วนตัวของเราสุดๆ ทั้งเสียง ใบหน้า ไปจนถึงรูปแบบการพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลย แล้วก็ใช้ เอ ไอ ที่ล้ำมากๆ มาวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ขึ้นมาใหม่ กลายเป็นอวตารสามมิติที่ โห เหมือนตัวจริงจนแทบจะแยกไม่ออกเลยล่ะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันสร้างมาจากอะไรที่ส่วนตัวมากๆของเราเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าแฝดดิจิทัลคนนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรที่น่าทึ่งบ้าง ดูตัวเลขนี่สิครับ ร้อยหกสิบ ใช่ครับ ร้อยหกสิบ ภาษา นี่คือจำนวนภาษาที่เจ้าฝาแฝดดิจิทัลของเราพูดได้แบบคล่องปรื๋อเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความสามารถที่เหนือกว่ามนุษย์อย่างเราๆไปไกลเลยใช่ไหมครับ ลองนึกดูสิ มันสามารถไปจัดการอบรมพนักงานใหม่จากทั่วทุกมุมโลก หรือตอบคำถามจากทีมไหนก็ได้ แบบไม่มีกำแพงภาษามาขวางกั้นเลย และนี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริงของมัน นั่นก็คือการรับมือกับบรรดางานซ้ำซากที่คอยกินเวลาชีวิตของเราไปในแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าประชุมอัปเดตงานที่แบบบางทีมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ การตอบคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจากฝ่ายบุคคล หรือแม้แต่การจัดอบรมพื้นฐานให้พนักงานใหม่ ลองคิดดูสิครับว่า เราจะมีเวลาเหลือไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานกลยุทธ์ที่สำคัญสำคัญได้มากขึ้นขนาดไหน โอ้โห ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะ ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างมันดูเหมือนเป็น solution ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอแล้วครับ และด้านมืดของเทคโนโลยีนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวจนเหมือนหลุดออกมาจากพล็อตเรื่องในซีรีส์ดังอย่าง Black Mirror เลยทีเดียว คือความสะดวกสบายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันดันสร้างคำถามที่น่ากังวลและซับซ้อนมากๆขึ้นมาข้อหนึ่ง เป็นคำถามที่ท้าทายความเข้าใจของเราเรื่องสิทธิ์ และความเป็นเจ้าของแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย คำถามนั้นก็คือ ถ้าวันหนึ่งเราถูกไล่ออก บริษัทมีสิทธิ์เก็บฝาแฝดดิจิทัลของเราไว้ใช้งานต่อหรือเปล่า ลองลองนึกภาพตามนะครับว่าร่างโคลนที่มีทั้งหน้าตาและเสียงเหมือนเราเป๊ะๆเลยเนี่ย ยังคงนั่งประชุม ยังคงทำงานอยู่ในบริษัทเดิม ทั้งทางที่ตัวจริงอย่างเราไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ มีนักวิเคราะห์เทคโนโลยีคนหนึ่งเขาถึงกับสรุปสถานการณ์นี้ไว้ได้แบบคมคายมากๆเลยครับ เขาบอกว่ามันก็คือพล็อตเรื่องของ Black Mirror นั่นแหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มีเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเข้ามาเกี่ยวด้วย โอ้โห เป็นการผสมผสานโลกดิสโตเปียเข้ากับความจริงของโลกธุรกิจได้แบบน่าขนลุกสุดๆ ไปเลย และเรื่องนี้แหละครับ ที่นำเรามาสู่ประเด็นขัดแย้งที่บอกเลยว่าเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของร่างโคลนดิจิทัลของเรา นี่เป็นปัญหาที่เราต้องรีบหาคำตอบให้ได้เลยครับ ตอนนี้การถกเถียงเรื่องสิทธิ์ในภาพลักษณ์ดิจิทัลเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองขั้วชัดเจนเลยครับ คือฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย มันคือหน้าเรานะ เสียงเรานะ มันคือตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นของเราสิ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เถียงกลับมาว่า เดี๋ยวก่อน ร่างโคลนนี่ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรของบริษัทนะ ดังนั้นมันก็ควรจะเป็นทรัพย์สินของบริษัทสิ เห็นไหมครับว่ามันซับซ้อนขนาดไหน แล้วไม่ว่าสุดท้ายข้อถกเถียงทางกฎหมายมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ เทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการทำงาน และต่อตัวตนของเราไปตลอดกาล ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ไว้ให้เราได้ขบคิดกัน ว่าในวันที่ร่างโคลนของเราทำงานแทนเราได้ แล้วใครกันแน่ คือตัวตนที่แท้จริงของเรา